เคนตะครับ
ครับ
เคนตะทำอะไรครับ
กะปิ
แน่นหรือเปล่า ใส่ถ่านด้วยเคนตะ เคนตะใส่ถ่านให้นิวตันด้วยนะ เอาถ่านที่อยู่ข้างนอกที่ชาร์จเพราะว่าอันเนี้ยชาร์จไว้ทีหลัง
มีแต่นี่ที่ไม่
ใส่ เต็มแล้วใส่ให้ถูกขั้วนะ
โอเค คุณครูใส่แล้ว
โอเคใส่
ก็จะ
ไม่มีไฟเดี๋ยวค่อยอัพโหลดเข้าไปก็ได้
โอ้
ก็ของเคนตะ
ฮะ ของตาติดแล้วเหรอไหนดูดิ
ของเคนตะไฟไม่ติด
ติดแล้ว
ฮะ
ติดแล้ว
แค่ไม่ติดใช่ไหม
อืม
วันนี้เรียน MakeCode ใช้สายไมโครบิกเนี่ย
ใช้สิเพราะว่าเราจะต้อง กิน ชิปเข้า MakeCode
เป็น TI แล้วก็ที่มัน
มาคุยนี่เสร็จ
มาโคบิก
ใช่
ในกรมหมายความว่ามาโคบิก
แล้วก็ new project A M A
ไม่ได้
MakeCode นะ M A K
ก็จะออกก็ได้ได้
แล้วก็ create
มันก็
นี่เจอแล้วเนี่ย
ไม่ทำไม ของ
นี่
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่มันไม่เหมือน
ลอง เริ่มข้างล่างนิดนึง